สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับการพรีวิวฟุตบอลแบบ ลุงๆนะครับ เกมนี้เราจะมาพูดถึง ฟุตบอล คาราบาวคัพหรือน้าแอดครับอย่างที่เรารู้จักนะครับ ตอนนี้นะครับดำเนินมาถึง เกมรอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เกมนี้ครับลิเวอร์พูลจะบุกไปเยือนฟูแล่มนะครับเป็นการเล่นนัดที่2นะครับเกมแรกเนี่ยเล่นที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลชนะมา2-1วันนี้ย้ายกลับมาเล่นที่คาเวนคอตเทจนะบ้านของฟูแล่มบ้างนะครับอ่ะไปดูข่าวของเจ้าถิ่นสักนิดนึงนะครับตอนนี้นักเตะเจ็บ ฟูแล่มเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเหลือแค่ อาดามาตาเร่คนเดียวเท่านั้นที่ยังมีอาการบาดเจ็บในขณะที่คาเวนแบสซี่อเล็ก อีโวบี้รวมถึงเฟส บัลโลโตเร่พวกนี้กลับไปรับใช้ทีมชาติที่ นู่นเลยครับเตะกันอยู่ที่ อะไรล่ะ แอฟริกา แอฟริกันเนชั่นคัพนะครับก็ เล่นกันอยู่นะครับในขณะที่ทีมเยือนครับลิเวอร์พูลไม่ต้องพูดถึงครับยาวเป็นหางว่าวครับ อ่ะไปดู ข่าวของทางลิเวอร์พูลบ้างครับเจอามาติปเจ็บครับสเตฟานไบเซติกแอนดรูโรเบอร์สันเตียโกอันคันทาราร่า คอตตาซิมิกาเทนอเล็กซานเดอร์อาโนรวมถึงเบนโดก พวกนี้ยังมีอาการบาดเจ็บนะครับแต่มีข่าวดีครับ โซโบสไลนะครับกับเคอร์ติสโจนเนี่ยยังคงต้องรอทดสอบความฟิตนะครับในขณะที่โมซาร่าและวาตารุเอนโด ก็ กลับไปรับใช้ชาตินะฮะข่าวร้ายของลิเวอร์พูลณเวลานี้ก็คืออาการบาดเจ็บของโมซาร่านั่นเองนะฮะโอเค ไปดู Head to Head 5 นัดหลังสุด ที่ทั้ง2ทีมเจอกันนะครับก็ ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลก็ดูดีกว่านะครับชนะ3ครั้ง เสมอ1แล้วก็แพ้1นะนี่คือสถิติ5นัดหลังสุดนะ เราไปดู11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันสักนิดหนึ่งนะครับเราเริ่มจากเจ้าบ้านก่อนละกัน เจ้าบ้านผู้รักษาประตูก็จะใช้ เบลเลโนนะครับ ในขณะที่แบ็คขวาก็เป็นคาสตาเน่ซ้ายก็เป็นโรเบอร์สันนะครับคู่เซนเตอร์ครับ อันดาร่า บิโอโยนะครับจะเล่นคู่กับดิยุ มิดฟิลด์ตัวกลางครับลีดจะเล่นคู่กับ เจ้าปาตินญานะครับตัวลุกครับใช้วิลเลียมเปลล่าแล้วก็ โคโดวาลีดหน้าเป้าก็เป็นหน้าที่ของ ราอูจิมิเนสนะครับส่วนทีมเยือนครับผู้รักษาประตูก็น่าจะใช้เควินเคเลเฮอร์นะครับก็รายการนี้ก็เป็นหน้าที่ของเขานะฮะขวาก็เป็นแบสลีย์ซ้ายเป็นโกเมสครับคู่เซนเตอร์ครับโคนาเต้จะเล่นคู่กับเวอร์จิลฟันไดนะครับ ตัวกลางครับ3มิดฟิลด์นะครับใช้อลิสเตอร์กาเฟนแบร์ก ถ้าโซโบสไล เล่นได้นะครับก็จะลงเคาะสนิมในเกมนี้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่ฟิตนะครับหน้าที่นี้ก็จะเป็นหน้าที่ของ แฮร์วี่เอเลียตนะครับ ส่วน3ตัวบนครับ3กองหน้าชาใช้กักโปโจต้าแล้วก็ ดาวินยูเนสนะครับที่ ฟอร์มดีกดไป2ประตูในเกมที่ผ่านมา ผลสกอร์ที่ ลุงคาดว่า <laughs> ลิเวอร์พูลนะครับเจอกับฟูแล่มเนี่ยเหนื่อยทุกครั้งนะครับ ถึงแม้ว่าเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยก็เบียดเอาชนะได้2-1 การที่มาเล่นที่คาเวนคอตเทสเนี่ย ถ้าเสมอก็ผ่านเข้าชิงไปพบกับเชลซีที่รออยู่แล้วแต่ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยัง ดีกว่า นะครับดีกว่าและจะเบียดเอาชนะได้2-1 สกอร์เดิมเลยครับ <laughs>